หลายคนกลัวการพลัดพราก ตรงไปตรงมาคือกลัวตาย คนกลัวตายคนกลัวการพลัดพรากคือคนกลุ่มไหน กลุ่มติดแน่นในกามใช่ไหม ติดในกามคุณเนี่ย ก็กลัวพลัดพรากทั้งหมดเลย พวกยึดมั่นถือมั่นในกาม แล้วก็อะไร ยึดมั่น ในกายก็ได้ ยึดมั่นในทรัพย์ยศอำนาจในกายในบุตรกลัวหมดแล้วกลัวจากสิ่งเหล่านี้ ใช่ไหมล่ะ และคนกลัวอีกคนหนึ่งคือคนทำทุจริต คนทำทุจริต ทำกุศลไม่พร้อมอ่ะ ถ้าคนทำไม่ถึงพร้อมแล้วจะกลัวปรโลกที่ไหนไม่กลัว ทำไมมาถึงระดมเต็มที่รู้ไหม ในการเจริญกุศล ทำแม้ขนาดนี้ก็ยังไม่จุใจเลย ยังไม่จุใจเลย ยังไม่เต็มห้องใจอ่ะ อยากให้พวกเรา ตัดความไอ้ที่มันเละละออกให้หมด ความเลอะเทอะเปื้อนออกให้หมดแล้วก็ทุ่มชีวิตของพวกเราเต็มที่ ที่มันเหลือเนี่ยช่วยทุ่มให้เต็มที่หน่อยได้ไหมทุ่มใจเต็มที่ เมื่อถึงวันที่เราจะเปลี่ยนภพเนี่ยมันรู้สึกว่า บอกกับ พอไปเยี่ยมกันปุ๊บเนี่ยบอกว่า ขอบคุณมาก ฉันผม กับผมทำเต็มที่เลย ฉะนั้น แล้วก็มาจนถึงวันที่เราไม่ใจจะขาดเนี่ยมั่นใจเต็มที่เลยว่า ไม่พลาด ประเภทที่ว่าโบกมือลากันแบบว่าผมจะไปรับตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมนี่ยังสังสารวัฏยัง มีอยู่ ถ้าบอกมันจบแล้วผม หยุดการสืบต่อแล้วชีวิต เบื่อเต็มทนแล้วผมไม่ไปต่อแล้วผมพอแล้ว ปิดอย่างเงี้ยพูดกันได้ขนาดนั้นเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยชัดมากเลยใช่ไหม ฉะนั้นถ้ายังไม่รู้สึกมันยังไม่เข้าไปข้างในเนี่ย หรือมันยังมีกิเลสมันล่อลวงอยากได้นู้นอยากได้นี้อะไรอยู่แสดงให้เห็นชัดว่า มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว ฉะนั้นต้องสามารถฝึกตนเองจนเข้าถึงธรรมะได้ แล้วก็ จนรู้สึกว่าดื่มด่ำ ในพระธรรมนั้นได้อย่างแท้จริง สังเกตนะจิตมันต้องอ่อนโยนพฤติกรรมมันต้องอ่อนโยน ใช่ไหม